เมื่อวานจำได้ใช่ไหมครับ ข่าวชิ้นแรกของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เราพาดหัวข่าวว่าอุ้ม คิงเพาเวอร์ เชื่อไหมครับ สัญญาสัมปทานดิวตี้ฟรีสุวรรณภูมิของ คิงเพาเวอร์ สัมปทานล่าสุดนะ เซ็นกันเมื่อปี 63 เซ็นกันเมื่อปี
ค่ะ
63 แต่ทันทีที่มีการเซ็นสัญญาเมื่อปี 2563
โควิด
ก็เกิดปฏิบัติการ อุ้ม คิงเพาเวอร์ ทันทีเลยตั้งแต่ปีนั้นตั้งแต่ปีแรกที่เซ็นสัญญาเลย
อืม
แต่ก็ว่ากันไม่ได้
พี่โคมาไงพี่โค
ทันทีที่เซ็นสัญญาสัมปทานฉบับใหม่ 2563 พี่โคก็มาเยี่ยมพี่โคก็มาเยี่ยมก็เลละนาดก็เจ๊งกันทั้งวงการก็เข้าใจกันได้มันก็ต้องเยียวยามันก็ต้องอุ้ม
ค่ะ
คิงเพาเวอร์ ไม่ว่ากัน แต่มันก็มีคำถามเดียวจะอุ้มกัน จนถึงเมื่อไหร่ จะอุ้มกันขนาดไหน ใช่ไหมครับ จาก 2560 เมื่อวานเราบอกว่าจากปี 2563 ลากมาถึงแค่ต้นปี 2568 ในช่วงนี้ จาก 63 มาถึงต้นปี 68 ไอ้คำว่าต้นปีก็คือ เดือนมกราคมกุมภานี่แหละ
ค่ะ นี่ยังกุมภาอยู่ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดปฏิบัติการอุ้ม
อืม
คิงเพาเวอร์ 3 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 1 2563 ครั้งที่
ค่ะ
2 2566 ครั้งที่
ค่ะ
3 ครั้งล่าสุดเมื่อวานที่เรารายงานไปไอ้ครั้งที่
ค่ะ
3 2568
ค่ะ
ครั้งแรกเราก็เข้าใจว่า ไอ้ที่ คิงเพาเวอร์ เขาค้างจ่ายค่าผลประโยชน์ตอบแทน 4,000 กว่าล้านบวกบวกบวก แล้วตามสัญญาสัมปทานจะต้องจ่ายดอกเบี้ยค้างชำระอัตรา 18% ต่อปีเนี่ย
ค่ะ
เขาจะอุ้มด้วยการผ่อนปลน ค่าดอกเบี้ย ลดลงมาครึ่งหนึ่งเหลือแค่
9%
9% จาก 18 เหลือ 9% ดอกเบี้ยในค่าสัมปทานค้างจ่ายก็ช่วยได้มากมายมหาศาล
ค่ะ
เราก็เข้าใจว่าแค่นั้นนะ
อืม
ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมา เช้าวันนี้เพิ่งมารู้ว่ามากกว่าเรื่องของการลดดอกเบี้ย
ค่ะ
ดังนั้นไปดูกันเต็มๆสักนิดสิครับว่าอุ้ม คิงเพาเวอร์ ครั้งที่ 3 2568 เขาอุ้มอะไรกันบ้าง
นี่เลยค่ะข้อมูลบนหน้าจอณขณะนี้นะคะ
เขาอุ้มอะไรกันบ้าง
ระบุว่า
หนึ่งยอมให้เลื่อนชำระค่าผลประโยชน์ตอบแทนตั้งแต่งวดสิงหาคม 2567 ถึงงวดกรกฎาคม 2568 รวม 12 งวด 12 เดือน
ค่ะ
เลื่อนออกไปงวดละ 18 เดือน
18 เดือน
แสดงว่าเขาค้างจ่าย ตั้งแต่สิงหา 67
ค่ะ
อย่ากันนั้นเลยดูสถานการณ์ก็คงค้างจ่ายไล่เป็นลูกระนาดอีกหลายเดือนต่อเนื่องกันไป
อืม
อย่ากันนั้นเลย ยินยอมให้เลื่อนชำระ ค่าผลประโยชน์ตอบแทนตั้งแต่งวดเดือนสิงหา67ฟังให้ดีนะ ไปจนกระทั่งถึงงวดเดือนกรกฎาคม68แต่เดือนนี้เดือนอะไรเดือนกุมภานะ
กุมภากุมภากุมภา
รวมทั้งสิ้น12งวด
อืม
ในแต่ละงวดนั้น ให้เลื่อนชำระออกไป
18 เดือน
งวดละ18เดือน หมายความว่าสิงหา67งวดเดือนนั้นให้เลื่อนออกไป18เดือนจะต้องไปเริ่มจ่ายเมื่อไหร่ผมไม่ทราบ แสดงว่างวดเดือนกรกฎาคม68มันยังไม่ถึงนะแต่เลื่อน ชำระล่วงหน้าเลยนะงวดกรกฎาคม2568งวดเดือนนั้นให้เลื่อนชำระออกไปอีก18เดือนนับไปอีก18เดือนนับจากกรกฎาคม68จะต้องไปเริ่มจ่าย เดือนไหนปีไหนก็ช่างมันเลยครับโอ้นี่ข้ามปีเลยนะ
ก็นับไป18 เดือนอืม
ก็ข้ามปีเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
ไม่แค่นั้นลดดอกเบี้ยค้างชำระ จาก18เหลือ 9%
อ่ะ
คุณกิรติ CEO
AOT
AOT
อืม
ทอท.ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เจ้าของสนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองและอื่นๆอีกมากมาย
หกแข่งหกแข่งอืม
คุณกิรติเสียงแข็งๆเสียงแข็งๆ ไม่ใช่เรื่องของการแก้สัมปทานและเราจะไม่แก้สัญญาสัมปทานเป็นอันขาด ทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพียงแค่การปรับโครงสร้างการชำระหนี้
ค่ะ
และโครงสร้างการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระ ครับรับทราบครับ
อ่ะ เห็นเขาบอกว่ารายอื่นก็ขอยื่นขอมาแบบ คิง เพาเวอร์ ด้วยนะก็ต้องให้ทุกรายด้วยเหมือนกัน
เขาก็ให้ทุกราย
อืม อืม
สมมุติว่าในยอดค้างชำระ 5,000 ล้าน 4,000 ล้านเศษมันเป็นของ King Power เจ้าเดียว
เจ้าใหญ่อืม
ไอ้เจ้าอื่นยังไม่ถึงพันล้านเลย
ค่ะ
รวมกันทุกเจ้ายังไม่ถึงพันล้านเลยแต่ว่า
อืม
King Power เจ้าเดียวเนี่ย 4,000 กว่าล้านจาก 5,000 ล้าน โอเครับทราบกันตามนี้ไม่อุ้มก็ไม่อุ้ม
อืม
นะ อย่างไรก็ตาม ย้ำกันอีกครั้ง จุดยืนเจาะลึกทั่วไทย พี่โคมา กระทบ King Power จริง ต้องอุ้มต้องเยียวยาต้องดูแล King Power เหลือคำถามเดียวจะดูแลกันขนาดไหนจะดูแลกันถึงเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเอง ปัญหาทางธุรกิจของ King Power นอกจากพี่โคยังมีปัจจัยอื่น เข้ามาประกอบด้วยหรือไม่ที่ทำให้สถานการณ์ของ King Power มันช็อตได้ถึงขนาดนี้จบ